ปู มัณฑนาแฉทนายตุ๋ยลั่นโดนตะโกนด่ามึงมองอะไรหลังดูคดีให้หนุ่มกรรชัย ยังเป็นประเด็นที่หลายคนจับตามองอย่างมากสำหรับเรื่องราวของปู มัณฑนาหลังจากที่ศาลอาญาได้นัดไต่สวนมูลฟ้องในคดีที่ปูเป็นโจทก์ฟ้องลิลลี่ เหงียนและทนายกุ้งในข้อหาหมิ่นประมาทโดยการโฆษณาซึ่งมีลูกหมีรัศมีเป็นอีกหนึ่งคู่กรณีของปูก็ได้เดินทางมาให้กำลังใจลิลลี่และทนายกุ้งด้วยล่าสุดวันที่ สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ศาลอาญาถนนรัชดาภิเษกปู มัณฑนาเล่าถึงประเด็นที่ตนถูกทนายตุ๋ยซึ่งเป็นทนายของหนุ่มกรรชัยตะโกนด่าที่ศาลทั้งที่ไม่เคยรู้จักกันมาก่อนโดยทนายตุ๋ยและภรรยาตะโกนด่าซึ่งหน้าที่ศาลอาญากรุงเทพใต้ถามมึงมองอะไรก่อนภรรยาของเจ้าตัวจะด่าว่าอีแก่อีเหี่ยวหน้าห้องพิจารณาคดีโดยมีพยานเป็นทนายธรรมราชปู มัณฑนาพูดถึงประเด็นนี้ว่าเราไม่เคยเจอทนายตุ๋ยเลยมีอยู่วันหนึ่งที่ทนายตุ๋ยและทนายแก้วเขาฟ้องเรามาเราก็เอาเอกสารไปให้ทนายธรรมราชเซ็นที่ศาลอาญากรุงเทพใต้วันนั้นเราเจอเขาเขายืนอยู่ ห้าถึงหก คนพร้อมกับภรรยาเขาเราก็เดินคนเดียวและเห็นว่ากลุ่มนี้มองเราอยู่เราก็หันขึ้นไปมองอยู่ๆทนายตุ๋ยก็ตวาดเราเสียงดังมึงมองอะไรเราก็เอากล้องขึ้นมาถ่ายเขาก็รีบเดินเข้าไปข้างในณวันนั้นทนายตุ๋ยฟ้องเราละเมิดอำนาจศาลแต่ศาลท่านไม่รับยังงงว่าฟ้องละเมิดอำนาจศาลได้ยังไงเขาตะโกนด่าเราก่อนเราไม่เคยรู้จักไม่เคยเจอเขาแล้วหน้าห้องพิจารณาคดี สี่ศูนย์สอง ที่ศาลอาญากรุงเทพใต้ภรรยาทนายตุ๋ยและทนายตุ๋ยด่าเราว่าอีเหี่ยวอีแก่อีไม่มีมารยาทน่ารังเกียจอันนี้ทนายธรรมราชเป็นพยานให้เราได้ตอนที่เขาด่าว่ามึงมองอะไรเราก็ตกใจกลัวเพราะเดินมาคนเดียวไม่ทันได้โต้ตอบอะไรกำลังจะเอากล้องขึ้นมาถ่ายเป็นหลักฐานเขาก็หนีเข้าไปข้างในเราไม่เคยเจอกันไม่เคยรู้จักกันคุณมาด่าเราได้ยังไงอยู่ๆมาด่าซึ่งเขาจะเอาใจหนุ่มกรรชัยหรือเปล่าไม่ทราบก็ขอดูกล้องวงจรปิดไปแล้วค่ะตอนที่เขาด่าอีเหี่ยวอีแก่เราได้โต้ตอบไหมก็เขาด่ามายังไงเราก็ตอบกลับไปอย่างนั้นแต่ก็คิดในใจว่าคุณมาด่าเราอีเหี่ยวอีแก่คุณไม่ดูตัวเองเลยว่าคุณเป็นยังไงระหว่างภรรยาทนายตุ๋ยกับเราคือต้องดูไหมก็ให้ลองไปเอารูปเขากับรูปเรามาเปรียบเทียบกันดูแล้วกันว่าใครเหี่ยวใครแก่กว่ากันไปดูเอาเองส่วนเรื่องหนุ่มกรรชัยปู มัณฑนายืนยันว่าไม่ได้โพสต์ด่าก็เราไม่ได้หมายถึงตัวหนุ่มกรรชัยอยู่แล้วเพราะทุกคนก็รู้ว่าทุกสื่อทุกช่องพิธีกรแม้แต่อินฟลูหรือดาราหลายคนก็เอาข่าวเราไปเล่น ทางฝั่งเขาก็ไม่รับกระเช้าไม่รับคำขอโทษเราก็เหมือนกันค่ะหลักฐานก็อยู่ในรายการพี่หนุ่มอยู่แล้วเขาพูดว่าทนายไหวหรอเจ้าหนี้เต็มเลยช่างแต่งหน้าช่างทำผมดาราหลายคนเยอะแยะไปหมดเลยเดี๋ยวเขาจะเอามาพูดในรายการนะและสุดท้ายไม่ได้มีใครมาแจ้งความหรือร้องทุกข์เลยเขารู้ตัวอยู่แล้วว่าพูดเกินความจริงหรือเปล่าเขาบอกยอดหนี้เยอะมากพูดเป็นเรื่องใหญ่เลยก็เต็มที่เหมือนกันค่ะไม่กลัวพร้อมสู้เต็มที่เหมือนที่คู่กรณีสู้ทางด้านทนายตุ๋ยทนายผู้รับมอบหมายจากหนุ่มกรรชัยให้มาฟ้องปูมัณฑนาต่อศาลในข้อหาหมิ่นประมาทในการโฆษณาได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อว่ามีข้อความไหนที่พี่หนุ่มรับไม่ได้เลยทุกข้อความไม่ว่าจะเป็นมีเมียน้อยลูกเมียน้อยเจ้าพ่อสื่อศาลเตี้ยว่าไปถึงภรรยาคือคุณเมย์มีสาปแช่งกล่าวหารายการมีที่เข้าไปสัมภาษณ์ตอนไปยื่นหนังสือที่คณะกรรมการรัฐสภาเขารับทั้งหมดว่าเป็นพี่หนุ่มกรรชัยทิศทางไต่สวนผมเบิกความแทนพี่หนุ่มเรียบร้อยศาลนัดฟังคำสั่ง ยี่สิบหก ธันวาคมนี้ว่าจะมีคำสั่งรับคดีไหมซึ่งก่อนหน้านี้ศาลรับไว้หนึ่งคดีแล้วผมเชื่อว่าถ้าเขาหยุดก็น่าจะไม่มีคดีเพิ่มพี่หนุ่มบอกว่าไปต่อเรื่อยๆผมมาทำหน้าที่แทนเขาไม่สนใจเขาไม่ตอบโต้หรอกครับให้ใช้สิทธิตามกฎหมายเลยเมื่อถามถึงคู่กรณีทนายตุ๋ยตอบว่าก็เป็นเหมือนเดิมเขาไม่รับไม่อย่างเดียวเขาโพสต์ระบายความรู้สึกที่คือที่เขาเป็นในทางกฎหมายไม่ใช่แบบนั้นศาลจะพิจารณาจากพยานหลักฐานที่บอกว่าจากพยานหลักฐานเราเชื่อมโยงยังไงบ้างผมบอกเดี๋ยวเขารู้เดี๋ยวเขาระวังครับแต่ผมเก็บข้อมูลทุกสิ่งอย่างที่เขาสัมภาษณ์มันกลับไปถึงเขาไม่มีตัวอื่นที่เชื่อมได้การที่เขาไม่ยอมรับทางกฎหมายต้องดำเนินการยังไงกรณีถูกฟ้องเป็นจำเลยต้องไม่รับไว้ก่อนถ้ารับเสียเชิงสิครับแต่ศาลจะพิจารณาจากหลักฐานว่าข้อความทั้งหมดทุกคนอ่านรู้ว่าหมิ่นประมาทไหมหมิ่นประมาทอยู่แล้วแต่ใช่พี่หนุ่มไหมต้องดูความเชื่อมโยงศาลท่านเคยมีฎีกาแบบนี้ไว้แล้วศาลท่านจะนำมาพิจารณานอกจากคดีที่เป็นอาญาแล้วจะเรียกร้องค่าเสียหายอะไรไหมพี่หนุ่มเขาไม่เรียกหรอกเงินจะมีหรือเปล่าครับเขาไม่ฟ้องเรียกเงินติดคุกอย่างเดียวครับและในทุกคดีถ้าศาลรับว่ามีมูลผมจะคัดค้านการปล่อยตัวชั่วคราวทุกคดีครับพี่หนุ่มไม่ใจอ่อนครับด่าแกมา สามถึงสี่ เดือนทุกวี่วันไปถึงภรรยาไปถึงครอบครัวผมว่ามันไม่ใช่ปกติที่เขาทำกันคนเราจะโกรธแค้นอะไรขนาดนั้นในแง่นักกฎหมายมีอยากแนะนำอะไรไหมอย่าใช้ทนายเปลืองหยุดเถอะครับหยุดได้หยุดเถอะครับมันเข้าตัวเองหมดไม่ใช่เรื่องดีที่จะขึ้นศาลไม่มีใครสนุกแล้วเสี่ยงติดคุกติดตารางจากภาพข่าวที่มีจะรอดไหมเท่าที่เห็นทนายเยอะอยู่อย่าเห็นว่าคดีหมิ่นประมาทเล็กน้อยนะครับว่าคุณจะทำอะไรก็ได้คุณไม่เกรงกลัวกฎหมายคุณได้เที่ยวด่าคนได้ทุกวันถ้าคู่กรณีมาขอโทษให้พี่หนุ่มเป็นผู้พิจารณาเองพี่หนุ่มเป็นผู้กระทบเองทั้งพี่หนุ่มและครอบครัวพิจารณาเองผมพูดแทนไม่ได้แต่ลองนึกดูว่าพี่หนุ่มมีชื่อเสียงมาได้ทุกวันนี้ไม่ง่ายมีคนคนหนึ่งมาด่าแกก็ไม่ธรรมดาครับวายสวยกระเช้าไม่เอาก้มลงที่พื้นผมยังไม่รู้เลยว่าจะรับหรือเปล่าคดีไม่ซับซ้อนคดีเป็นปกติโพสต์อะไรตามนั้นเลยครับเพียงแต่บอกผมไม่ได้ว่าเชื่อมยังไงเก็บคลิปเก็บอะไรไว้หมดผมทำให้เชื่อมให้ได้ครับเดี๋ยวต่อไม่ติดเจอกันในศาลเป็นยังไงบ้างผมเป็นทนายจะไปพูดคุยกับเขาทำไมผมมีหน้าที่เอาเขาเข้าคุกครับไม่คุยครับ